สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ได้ไปฟังช่องหนึ่งมาที่ ลุยด่าชัยพลอย่างดุเดือด ได้กล่าวถึงยูทูบเบอร์บางช่อง ช่องมด น่าจะคือช่องเมเดย์ ฟังมานานน่าจะเป็นเมเดย์เปรียบเป็นเพื่อนที่ดี แต่จะเล่าถึงเรื่องที่ผ่านมา ผมได้ไปจำปาดง น้องเขาได้มาพบปะ ให้เกียรติผม เอาพระมาให้ด้วย แต่ถ้าดูเป็นสตอรี่จริงๆ ทุกคนพยายามพูดถึงช่องเมเดย์เพราะว่ามีคนโจมตีหนักว่าช่องเมเดย์น่ะจะหาเรื่องไม่ดีมาให้ชัยพล คนโจมตี พูดแบบนี้ แต่ถ้าดูตามพื้นฐานเขามาอยู่นานแล้วนะ แน่นอนว่าชีวิตชัยพลเกิดมาจากความที่เป็นคนที่ถูกสงสาร ก้าวมา2 ปีแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านฝน เหมือนกับพิสูจน์คนที่ใกล้ชิดที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของชัยพล ใครจะเป็นเพื่อนแท้ของชัยพล สิ่งที่จะทำให้ชัยพลไม่มีคดี หรือ ไม่เดินทางผิดบ่อยๆ อยู่ที่ความละเอียดมีหลักการ ที่เห็นก็คือทำอะไรต้องขออนุญาตอย่างเดียว แน่นอนต้องมีที่ปรึกษาคอยปรึกษากัน มองลึกๆลงไปที่ปรึกษาคนนี้ไม่ใช่คนไกล คนที่อยู่ถึงขนาดที่ซื้อที่ติดกัน ถ้าไม่วางใจกันจริงๆน่ะ ไม่มีทางนะ ตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมา เขาคงดูดีๆกันแล้ว นายดอไม่ต้องหวังดีเตือนเขาหรอกว่า คนนั้นคนนี้สิ่งที่เขาจะตัดสินใจ ว่าดีไม่ดีคือการอยู่ร่วมกัน มาพูดวันนี้คือ เหมือนมาการันตีว่าคนที่บอกว่า เมเดย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าไม่มีเหตุผล สิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วว่าไม่น่าจะใช่แบบนั้น ต้องเชื่อสายตาของชัยพลป้าแตนเขาเลือก2 คนแล้ว จนขนาดซื้อที่ติดกัน ถ้าคนไม่ชอบกันน่ะ ไม่มีทางที่จะซื้อที่ติดกันได้ เหมือนมาตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณมองน่ะ ก็มองแต่พวกคุณ มันจึงทำให้เราน่ะเห็นว่าคำพูด เหมือนหวังดีแต่ใส่ร้ายยุแยงตะแคงรั่ว แต่ไม่ได้ผลหรอก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดู ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ประเด็นจำเลยซื้อพยานไม่น่าจะมีหรอก แต่การยุ่งเหยิงพยานน่าจะมี ผมขอให้แนวคิด เห็นว่า ทำไม ถึงไม่มีการซื้อพยาน การที่จะซื้อพยาน พยานนั้นต้องเป็นพยานสำคัญ ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้ถ้อยคำให้ปากคำ ส่วนมากจะกลับคำให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อ ไม่น่าจะมีการ ซื้อพยานในคดีนี้ สิ่งที่สำคัญคือประจักษ์พยานของโจทก์ เป็นคนที่เห็น ในการทำซึ่งแน่นอนตาชาญท้าตลอดว่าไม่มี ใครเห็นบอกหน่อย แล้วประจักษ์พยานจำนวนเยอะแยะแบบนี้น่ะคืออะไร คือพยานแวดล้อมเพื่อที่จะไป สนับสนุนเรื่องเงื่อนเวลาไทม์ไลน์ของจำเลย ว่ามีพิรุธสนับสนุนเรื่องที่กล่าวว่า เห็นไกลเห็นใกล้ไทม์ไลน์จะไปบวกกับผลนิติวิทยาศาสตร์ ดังนั้น พยานที่มีจำนวนเยอะขนาดนี้ จึง ไม่มีคนใดที่สำคัญเป็นพิเศษที่จะซื้อ สิ่งที่ผมให้ความคิดเห็น พูดตามความเป็นจริง แม้ เอามา10 ปากก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้จำเลยชนะ เพราะว่านั่นคือกระบวนการไปทำลายกระบวนการโจทก์ ความสำคัญที่จะผูกมัดตัวจำเลย น้อยอยู่แล้ว ทีนี้ จะมีอย่างหนึ่ง มีด้วยปากคำของคนที่พูดไม่เข้าใจกฎหมาย บางครั้งน่ะเอาความรู้สึกมาพูดเช่นการยุ่งเหยิงพยาน ลูกตัวดีพยายามบอกว่านี่คือการกล่อมพยานให้กลับคำให้การ ความจริงแล้ว พยานโจทก์น่ะเหมือนกันเขาคุยกันก็รู้เรื่องของเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันที่ 9 ก็น่าจะชัดเจนขึ้น ถ้าเราดูตามความเป็นไปได้ 9 ไม่รู้ว่าจะขึ้นเสร็จไหม อาจจะทั้งวัน เพราะวันที่ 30 ที่ผ่านมา ผู้สูญเสียยังไม่สามารถเบิกได้ทั้งหมด วันที่ 9 อาจจะทั้งวันหรือครึ่งวัน ช่วงบ่ายน่าจะถามค้านของทนายจำเลย 10 น่าจะเป็นพ่อ น่าจะทั้งวันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พ่อน่าเป็นห่วงที่สุด ขนาดแม่ที่บอกว่าพูดเก่งๆ ประดิษฐ์คำพูดเก่งๆ ยังไปไม่เป็นเลย ถ้าเจอถามค้าน ถ้าพ่อ ไม่มีคนกำกับแล้วจะเป็นยังไง มาติดตามกัน 11 น่าจะเป็นส่วนของพี่สาวเขา พ่อแม่พี่น้อง ตาชอ ยายสอคอ พยาน ที่แบบไร้ค่า หลักฐานหลายๆอย่างมันมีพิรุธ มันไปไม่ถึงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา ที่มาของพยานหลักฐาน พิรุธจากฝั่งผู้สูญเสีย ญาติของเขา น้องชายน้องสาว พ่อแม่ของผู้สูญเสีย มีอะไรที่เป็นคอนเทนต์ตลกตลกผมน่ะ รับไม่ได้จริงๆ ตอนหลังน่ะเห็นมาเล่นเรื่องของลูกถามแม่ตอบ เรื่องการล่อซื้อพยานยิ่งรับไม่ได้ 1. ผมสงสัยผู้สูญเสียตั้งแต่การให้ข่าวแล้วมีพิรุธไม่เคยขึ้นเขา แต่โดนจับโป๊ะว่าขึ้นเขา เคยออกรายการบอกน้องหายตอน9 โมง แต่ทีหลังน่ะบอกว่า9 โมงกว่า 2. ตัวสามีผู้สูญเสียให้สัมภาษณ์ว่า ขอให้เจอร่างน้อง ถ้ายังไม่ตาย ทำไมไม่เจอตัวน้อง คำว่าร่างคือศพ 3. น้าสอรู้ตอน 10 โมงกว่า แต่ 11 โมงไปหาหมอทำ ทำไมคุณน่ะไม่ระดมชาวบ้านไปออกตามหา ถ้าปูพรมตามหา ถ้ามีคนอุ้มหรือเดินตามหมาปลาส้ม ยังไงก็มีโอกาสได้เจอ แปลกๆ 4. ผมน่ะสงสัยและปิด วันที่ไปรับศพน้องผลไม้ ขอโทษร้องไห้คุกเข่า 5. คนสุดท้ายที่เป็นผู้หญิงไม่ค่อยออกข่าว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ประกาศถึงยูทูบเบอร์หลายๆท่าน กับพฤติกรรมของเฮียเขา ที่เขาบอกว่าเป็นเฮีย ว่าอย่าไปตอบโต้มัน อย่าไปให้ค่ามัน คนดีๆเขาไม่พูดแบบนี้ คนไม่มีสัจจะ รับปากพระอาจารย์7 วัน คุณยังรักษาสัจจะไม่ได้เลย อย่าไปให้ค่ามัน อยู่ๆดีๆน่ะ เขาทำให้คุณไม่พอใจ คุณก็นั่งเทียนด่าคนนู้นคนนี้ ผมประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า พระอาจารย์พลไม่เกี่ยว พระอาจารย์ไฟเขียวแล้วว่า ถ้าจะด่าก็ด่ามัน ใครจะอะไรก็ซัดมันตรงๆ อย่าไปพาดพิงอะไรถึงพระอาจารย์พล เจอหน้าผมไม่คุย คลิปนี้นะ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆ จะไม่ไปให้ค่ามัน เจอหน้าใส่กันทีเดียว ไม่อยากให้พระอาจารย์ท่านหนักใจ แต่ท่านก็รู้ว่าศิษย์คนไหนดีเลว ดูกันต่อไปถึงพฤติกรรมของบุคคลคนนี้ มันกับผมน่ะคนละชั้นกัน ลุงป้าเขาไม่ได้ดั่งใจมึงใช่ไหม ถึงฟาดงวงฟาดงา ลุงป้าเขาชินแล้ว คนที่อยู่กับลุงกับป้าน่ะ ที่ออกไปแล้วเป็นแบบมึงน่ะก็มีหลายคน เพราะฉะนั้นน่ะเขาไม่ให้ค่าหรอก FC เขารู้ว่าเป็นยังไง เจอตัวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวรู้เลยขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าใครจะด่าเฮียเดน่ะเขาก็เต็มที่เลย ถ้าเป็นผมผมไม่ตอบโต้แต่ไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์พลผม ได้คุยกับท่านแล้วว่าปล่อยตัดหางปล่อยวัดเตรียมรับกรรมคุณมาเล่นกับ FC ลุงป้า จบไม่สวยอีกไม่ช้า